สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหมอแล็บแพนด้านะครับ ภาคภูมิเดชหัสดินนะครับ เป็นนักเทคนิคการแพทย์ และวันนี้ผมอยู่กับ
สวัสดีครับผมบีนะครับเสกสรรทรัพย์สืบสกุล อดีตเป็นหมอผีครับเลิกแล้วเดี๋ยวนี้ทำ กับวัดพระบาทน้ำพุเจ้าคุณอลงกตนะครับ
รู้จักครับ วัดพระบาทน้ำพุพอพอเริ่มอาการดีขึ้นก็ออกมาครับ ไม่ใช่ <laughs> ก็คือจริงๆแล้วรู้ครับผมก็คือเป็นที่ที่เอ่อให้การพำนักนะครับสำหรับผู้ป่วย AIDs
เท่าที่คนรู้จักเนี่ยก็คือเป็นที่พักที่ดูแลที่รักษาให้ชีวิต
ครับ
สำหรับผู้ป่วย AIDs ระยะสุดท้ายโดยส่วนใหญ่จะเป็นระยะสุดท้าย
อืม โรค AIDs เนี่ยนะครับไม่น่ากลัวเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะฝากก็คือว่า จะต้องให้ความตระหนักนะครับไม่ใช่คิดว่าพอไม่น่ากลัวแล้วก็สามารถที่จะไปสัมสอนได้นะครับคือถ้าเรารู้ว่า เอ่อแม้ว่าแบบปัจจุบันนี้นะครับจะมียาต้านไวรัสใช่ไหมครับแต่เราก็ควรที่จะป้องกันทุกครั้งนะครับให้เป็นนิสัยเลยนะครับ ก็จะสามารถห่างไกลจาก AIDs ได้แล้วก็ AIDs นะครับ ไม่น่ากลัวนะครับ ก็อย่างนี้ครับเมื่อกี้ก็เผลอไปหน่อยจริงๆแล้ว เราควรจะเรียกว่า HIV นะครับ ว่าติดเชื้อ HIV เนี่ยน่ากลัวหรือเปล่านะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราติดเชื้อ HIV นะครับ ให้รีบนะครับถ้ารู้นะหรือว่ามีความเสี่ยงอย่างเช่นไม่ได้ใส่ถุงยางมาอย่างเงี้ยนะครับ พอรู้ตัวว่าเสี่ยงปุ๊บเนี่ย ให้รีบไปกินยาที่ชื่อว่ายาเป๊ป เอ่อยาเป๊ปเนี่ยครับไปขอได้ที่ โรงพยาบาลของรัฐ นะครับหรือไม่ก็ถ้านึกอะไรไม่ออกจริงๆให้ไปที่คลินิกนิรนามนะครับถ้าเรากินยาเป๊ปทันภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับจากการวิจัยล่าสุดนะครับ ยังไม่พบว่าคนที่ติดเชื้อ HIV พัฒนากลายเป็นโรค AIDs
คนไข้ระยะสุดท้าย เขาบอกเป็นคนไข้หรือคนที่โดนเอามาทิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการจะแบบสาหัสมากๆแล้วก็สมัยก่อนถึงมีเรื่องราวว่าเผากันจนกระทั่งเตาเนี่ยแตก
ครับ
มี สามสี่ เตาแล้วก็ยังแตกแต่ทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นแล้วถามว่ามันสามารถรักษาหายไหมก็อย่างที่หมอแลบว่ามันไม่ได้หายเลย ทุกวันนี้ในที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยก็ดูแลโดยการมีการใช้ให้ยานะครับแล้วก็ทั้งดูแลทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายโดยให้ยาเนี่ยต้องบางท่านก็ต้องทานยาเนี่ยประจำสม่ำเสมอถูกไหมฮะจะทำให้มีภูมิต้านทานมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องทานตลอดชีวิต
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีได้เลยนะครับ โดยที่ไปรับประทานยาต้านไวรัสตลอดชีวิต แต่ถ้าอยากทราบข้อมูลแบบโดยละเอียดนะครับ ก่อนที่จะไปรับยา ถ้าอยากทราบโดยละเอียดลองโทรไปถามที่คลินิกนิรนาม อันนี้เขามีหน้าที่เฉพาะในการให้การรักษาและก็ให้คำปรึกษาผู้ที่ติดเชื้อ HIV โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ยืนยาวไปได้นะครับ บางคนอยู่ถึง สามสิบ กว่าปีแล้วยังไม่กลายเป็นโรค AIDs เลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้มีความหวังแล้วไปอย่างที่บอกนะครับ
เอ่อหมอ ทานยาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ทานยาครั้งล่าสุดเฮ้ย ยังสิ
เอ่อจริงๆช่วยทางวัดได้หลายวิธีนะครับจะน่าจะเคยเห็นเวลาท่านเจ้าคุณเดินรับบิณฑบาตทั่วไป หรือว่าก็มีหลายช่องทางครับอย่างเช่นท่านจะมีสินค้าเหมือนที่เราเห็นโต๊ะเนี่ยครับสินค้าของทางจะใช้ชื่อว่าใจฟ้าซึ่งเป็นโครงการหนึ่งของท่านเจ้าคุณเนี่ยในการช่วยเหลือ ผู้ตกทุกข์ได้ยากในรูปแบบต่างๆใน หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
ใช่
สอง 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 ศูนย์ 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 ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครั้งละ ยี่สิบ บาท รับรองว่าเงินทำบุญของท่านเนี่ยถึงท่านเจ้าคุณชัวร์
ก็อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็เป็นโซดา อันนี้ก็เป็นไวน์ ก็ ถ้าใครยังไม่เป็นก็อย่าไปเป็นนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะ เราเนี่ยต้องป้องกันตัวเองนะครับ อย่างดี โดยถุงยางอนามัยนี่แหละครับ ง่ายๆเลยนะครับ สามารถที่จะป้องกันโรค AIDs ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารู้ตัวว่าติดเชื้อแน่นอนต้องรีบไปที่คลินิกนิรนามหรือไปปรึกษาโรงพยาบาลของรัฐอย่างเร่งด่วนที่สุด แล้วเราจะสามารถที่จะลดภาระของวัดพระบาทน้ำพุลงไปได้อีกมากเลยทีเดียวครับ
แล้วหมอหมอ
ยัง คือคือ ชอบมีคนเล่นมุกว่าผมเนี่ยเป็น AIDs เพราะว่า บางทีเนี่ยอยู่เวรแล้วขอบตาค้ำไงครับ แล้วก็หน้าซูบใช่ไหมครับ แล้วก็หาว่าผมเป็นโรคนั้นโรคนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นนะครับผม ตอนนี้ก็รับยาต้านอยู่ตลอด ครับ
ถ้าถ้าพูดถึงผู้ป่วยจริงๆก็คือหลักร้อยแต่ว่าถ้าคุณหมอบอกว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามพัน
อืม
สามพัน นี้ก็มีทั้งเด็กกำพร้าที่เกิดจากพ่อกับแม่แล้วไม่ติดเชื้อก็มีซึ่งเราต้องดูแลจนกว่าจะเขาจะช่วยตัวเองได้นะฮะ
ครับ
แต่ผมฝากไว้อย่างหนึ่งคือว่า คือคนชอบคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นแล้วมันแบบยามันหาง่ายอ่ะรักษาง่ายอ่ะก็เลยทำให้ว่าไม่กลัว
ครับ
ไม่กลัวเลยใช้ชีวิตประมาท มากกว่าเดิมก็เออไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดพลาดเดี๋ยวก็ไปกินยาเอา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยหรือเออสักพักก็ยังไงเอาไม่ตายอ่ะ
ก็ ต้องตระหนักเนาะ ก็คือขอให้ทุกคนตระหนัก แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วเราจะปลอด AIDs แล้วก็ไม่ไปเพิ่มภาระให้กับทางวัดพระบาทน้ำพุนะครับ เป็นถือเป็นการช่วยๆกันนะครับผม
ฝากอะไรครับฝากว่าโรคมันก็โรคใช่ไหมครับมันไม่มีดีทั้งนั้นแหละมันไม่มีดีมันไม่มีทางที่จะบอกว่าเป็นรักษาหายเลยไม่เป็นดีกว่าไม่เป็นดีกว่าแล้วก็เอ่อเรื่องง่ายๆก็คือจริงๆหลักๆก็ถ้าเราไม่ผิดศีลเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เออเราไม่แบบว่าไปเที่ยวซี้ซั้วไม่อะไรอย่างเงี้ยรู้จักป้องกันใช้ถุงยางก็ก็ยากยากที่จะเป็นถ้าเราอยู่ใช้ชีวิตแบบอยู่ในศีลธรรมปกติ
ใช่
ยาเยอะไม่เล่นเพราะว่า AIDs ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทางเพศอย่างเดียวใช่ไหมครับบางทีเล่นยงเล่นยาอะไรใช้เข็มฉีดยาก็ติดได้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่
ครับ
เราต้องเริ่มที่ตัวเองนะครับ อย่างผมเนี่ยก็เลิกสามต่อนแล้วเฮ้ยแก้แก้หน่อย
ไม่ทันแล้วมั้งครับ ไม่ทันแล้ว
ก็อยากจะให้รักเดียวใจเดียวนะครับ ถ้า ถ้าสุดวิสัยจริง ๆ ก็ถุงยางอนามัยครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ
กลับวัดครับผมกลับวัดครับผม
ขอบคุณครับครับครับ
ครับผม
ครับ
ไปก่อนนะครับผม
ครับ
พระรอแล้ว